สวัสดีครับมาพบกับรายการ Joker Code TV นะฮะ วันนี้เราจะมา อยู่ในคำถามอยู่ในช่วงคำถามกวนๆตอบกวนๆนะฮะ แขกรับเชิญแรกของเรานะฮะ ชื่ออะไรครับ มึงจะเงียบ มึงจะเงียบเป็นพิธีการไหลสัตว์ โอเคครับ คอเลยนะครับ
โอเคครับ
โอเค คอเข้ามาเลยนะครับ
คอ
สวัสดีครับ
จัด
นี่คือคุณคือผู้โชคดีของรายการเรานะฮะ
โทรมาอะไรนักหนาวะ
คำถามกวนๆตอบกวนๆนะฮะ เนื่องจากคลิปที่แล้วมันเฟลไปนะฮะ ต้องขอชวนขึ้นมาใหม่นะฮะ นี่คุณว่างอยู่หรือเปล่าครับ
เฮ้ย ตูว่างทุกเวลาถึง11 โมงเท่านั้นแหละ
โอเค แต่บ้านกูนาฬิกามัน ทุ่มหนึ่งอะครับ
<laughs> ทุ่มหนึ่ง <laughs> ทำไมไม่เปลี่ยนล่ะ
นะครับ
เปลี่ยนอะตั้งเวลาใหม่อะ
ขอถามคำถามแรกครับ สมมติว่าถ้าคุณเป็นซอมบี้นะ แล้ว พ่อคนถือสปาร์ต้ามาเลยครับ แล้ว มาฟันหัวมึงอะครับ จะโกรธแค้นไหมฮะ
ไม่โกหกเพราะว่ากูเป็นซอมบี้
อ๋อไม่โกรธใช่ไหม
แม่งใครๆแม่งก็ต้องฆ่าดิ
ไม่ใช่แต่คุณเป็นแท้งครับ
จริงปะล่ะ
คุณเป็นแท้งคุณเป็นแท้ง
โอ้ยเชี่ย ทำไมอะแท้งทำไม
ไม่รู้จักอีก
ตกมาก
ก็รู้จักไงแต่แท้งมันทำไมเล่าโอ
ไม่ใช่สมมติคุณเป็นแท้งครับ
้
คุณเป็นแท้งใน Left 4 Dead
เออแล้วทำไง
แล้วพ่อถือขวานมาครับ พ่อคุณเป็นไอ้แก่ที่ใส่หมวกครับ
<laughs>
มีแค่ขวานอันเดียวครับ
กูก็ฆ่ากลับซะจบ
คำถามต่อไปครับ เชิญคุณต่อถามได้เลยครับ
อืม ถ้าคุณ ถ้าคุณไปเดินห้าง แล้วคุณไปเจอ ร้านโทรศัพท์ที่หนึ่ง iPad ขาย1,000 คุณจะยอมซื้อไหม
ซื้อครับ
ยอม ซื้อดีแล้ว
แต่ถ้าเป็นของเก๊ล่ะครับ
<laughs>
โอ้โห กูไปฆ่าร้านแม่งเลย ที่เรา
สมมติคุณโดนหลอกครับเขาว่าโอ้เลยเข้ามาเลยเข้ามาครับ
ทำ
iPad 1,000นะครับ
เออน่าจะบอกไม่
ก็เขาไม่แพดเขาบอก iPad
ซื้อมาแล้วครับ
ซื้อ
อย่างเดียว
และคุณเพิ่งมารู้ภายหลังว่ามันเป็นของเก๊นะครับ
ไอแพด 1,000ไม่มีจริง มีแต่ของที่
คุณจะทำยังไงครับ
ไปฆ่าเจ้าของร้านทิ้ง
เจ้าของร้านมันหนีไปต่างประเทศแล้วครับ
เชื่อ
ครับ
โอ้โห แม่งให้ตำรวจสากลแม่งตามไปจับเลย
แล้วถ้ามันถ้าแล้วถ้าพ่อเป็นเนียฮะพ่อมันอยู่หน่วยงานเนียฮะ
ถึงต่างประเทศแม่ง อ๋อก็จับแม่งทั้งคู่เลย จับแม่งให้หมดเลย
พ่อมันขึ้นตรงกับประธานาธิบดีเลยนะฮะ เพราะแล้วถ้าเพื่อนมันเป็นหน่วย CIA ครับ แล้วแม่เป็นหน่วย FBI ครับ แล้วปู่เป็นนาซาครับ
โอ้โหเชี่ย จะทำไงวะเนี่ย
จับตะกี้นี่
อย่างนั้นมันไม่ต้องมาขายแผ่นแล้วมันรวยอยู่แล้ว
เออมันจะหลอกคนเล่นๆเลยครับ เออโอเคครับขอบคุณที่ตอบ ตอบคุณกวนตอบคุณกวนนะฮะบ๊ายบาย โอเคลืมบอกไปแล้ว
โอเค
ต่อไปคนนี้
ใครวะ
อ่าอ่าอ่าขอต่อเลยเร็วๆแคปชั่นที่สอง อ่า ไม่รับวะ ทำไมไม่รับวะ
ใครเขาจะรับเราสุ่มๆไปมั่วๆอย่างเงี้ย เปิดคลิปเหรอ
คลิปโป๊เฮ้ยดูคลิปโป๊ได้เลย โอเครีมูฟออกไปปุ๊บ รีมูฟออกไปละโอเค เร็ว เร็วเร็วเร็วๆดิรีบรีบคอต่อเร็ว
เฮ้ย บัตรไลท์ออนแล้ว
สวัสดีครับนี่คือรายการคำถามกวนๆตอบกวนๆนะฮะคุณคือผู้โชคดีของรายการเรานะฮะคุณชื่ออะไรครับ
ออกัส <coughs> ออกัส
ชื่อออกัสใช่ไหมครับ คุณออกัสฮะ ผมขอถามคำถามแรกว่านะฮะ เมื่อกี้ถามว่าอะไรวะลืมละ <laughs> คือคำถามแรกนะฮะสมมุติว่า
อ่ะ
ถ้าคนทั้งโลกเป็นซอมบี้แล้ว คุณออกัสก็เป็นซอมบี้ แล้วคุณออกัสเป็นแบบเจ้าพ่อซอมบี้ครับเป็นคนที่ใหญ่ที่สุดในซอมบี้ครับ แล้วพ่อคุณ
บอก
หยิบ M16 มายิงคุณนะครับคุณจะทำไงกับพ่อคุณครับ
ไรเดอร์คิก
อะไรเลย โคตรโคตรเกรียนเลย โอเคครับคุณต่อครับเชิญครับเชิญถามต่อเลยครับ
สมมติถ้าคุณไปเดินห้างนะครับ แล้วคุณไปเจอร้านขาย iPad นะครับ เขาขายเพียงแค่1,000แต่คุณก็โดนหลอก มันคือของเก๊คุณจะทำยังไงครับ คุณเพิ่งมารู้ตอนหลังครับ คุณจะทำยังไงครับ
หยิบเครื่องมือปืนไปทั้งหมดแล้วก็ยิงใส่คนขาย
เออ
เดี๋ยวคนขายหนีไปต่างประเทศแล้วครับ
คนขาย คนไทยมันหนีไปต่างประเทศแล้วครับ
ถ้าคนขายหนีก็ ตำรวจ เรียกตำรวจมาแล้วก็เรียกซอมบี้มาทั้งหมด
อ่าไอ้นี่มันคำถามแปลกแนวอะครับ
เออ
เป็นคำตอบที่ สุดยอดมากนะครับเอาใจไปเลยตบมือครับตบมือตบมือครับตบมือตบมือให้เลย
ครับ
โอเคตบมือให้ โอเคนะครับขอบคุณที่มาร่วมรายการกับเรานะฮะ คุณออกัสใช่ไหมฮะ
ส่งแขกส่งแขก
บาย โอเคครับ เอ้ยเราแค่สองคนก็พอแล้ว โอเคครับก็จบรายการของเราไปท่านพิธีกรรายการ ต่อบ๊ายบาย